ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ต้องนี่เลย Power Pay นะครับ สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund นะครับ ทางร้านเนี่ยกดเองกับมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แถมทางร้านเนี่ยยังจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมานานหลายปีแล้วนั่นเองนะครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ก็ถ้าหากใครที่อยากเติมเกมอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ inbox ไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ Power Pay ไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทุกคนยังสงสัยอยู่ก็สามารถที่จะโทรสอบถามได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับ ก็ฝากร้านเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกม MU นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์ไทยนะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการสร้างตัวของคัมภีร์นะครับ หรือว่าคัมภีร์ธาตุนะว่าเราจะสร้างยังไงให้มันคุ้มที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ นี่ตัวของคัมภีร์นะครับ เวลาที่เราสร้างเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวของเม็ดธาตุพวกนี้อยู่ใช่ไหมนะครับ มันก็จะมีสีแดงนะครับอ่าสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีตัวของอ่าสีม่วงนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของสีเขียวใช่ไหมนะครับ ซึ่งตัวของไอเทมพวกนี้เนี่ยมันก็ drop มาจากหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของบอสใช่ไหมนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวของการลงดันคานิมานะครับ หรือว่าจะเป็นการล่าตัวทองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจะไปล่าตัวของบอส map ข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาสตกมานะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหลายระดับ อ่ะ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มันจะมีเป็นสีเขียวสำหรับตัวของสีเขียวเนี่ย มันจะเป็นไอเทมที่อ่อนที่สุดนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวของสีม่วงนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ เวลาที่เราไปดูเนี่ยนะครับ เราก็สามารถไปดูได้นะครับจากบอสนะ เนี่ยถ้าเป็นสีแดงแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งตัวของสีแดงเนี่ยมันจะเป็นฐานสีฟ้านะครับ ซึ่งมันจะดีสุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นสีส้มนะครับ นี่ อ่า ก็จะรองจากตัวของสีแดงนะครับ อ่ะ แล้วทีนี้นะครับ เราจะสร้างยังไงให้มันคุ้มนะครับ กับไอเทมที่เราจะต้องเสียไปนะครับ บางคนเนี่ย drop สีม่วงมา แต่ว่าเอาไปผสมกับตัวของไอเทมที่มันเป็นสีเขียว ซึ่งมันก็จะได้เป็นของที่ไม่ดีนะครับ อ่ะ ไม่ดียังไง ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบนะว่า เออ มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยเขาก็จะเอาตัวของเม็ดธาตุเนี่ยที่ดีที่สุดนะครับ ในการที่เราจะทำของนะ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์ตัวไหนก็ตาม ซึ่งถ้าเรามีอันที่ดีที่สุดปุ๊บ ระบบก็จะยัดมาเลยนะครับ อ่า เราอาจจะแบบไม่รู้ไงนะครับ แล้วก็สร้างไปเลยอะไรเงี้ย อ่า ซึ่งมันจะมีผลมากๆนะครับตรงนี้นะ ถ้าเราเอาตัวของเม็ดสีส้มเนี่ยนะครับ มาสร้างนะครับ โดยที่เรามีแค่เม็ดเดียวอะไรเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองยัดตัวของสีเหลืองที่มันเป็นธรรมดานะ ซึ่งระดับเมื่อกี้นะมันเป็นสีม่วงใช่ไหมทุกคนนะครับ อ่ะผมลองยัดเข้าไป เห็นป่ะ จากสีม่วงเนี่ยมันจะกลายเป็นสีฟ้าทันที ซึ่งเราเนี่ยมีตัวของสีส้มอยู่นะครับ ซึ่งสีส้มเนี่ยมันเป็นระดับสูงไงนะครับ แต่ว่ามันมีแค่เม็ดเดียวนะครับ เวลาที่เราทำเนี่ยมันอาจจะดูว่าเฮ้ยเราได้เป็นของขั้นสูง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังไม่สูงนะครับ แล้วมันก็ไม่คุ้มด้วยนะ เพราะว่าสีส้มเนี่ยมันหายากถูกไหมนะครับ เราจะต้องมีอ่าต่ำๆเนี่ยคือสองเม็ดนะครับอ่ะพอเราใช้เป็นสีส้มมาผสมเนี่ยนะครับ ซึ่งระดับที่เราจะได้ก็จะเป็นสีฟ้า ซึ่งมันเป็นระดับที่ดีกว่าสีเขียวเล็กน้อยนะครับอ่าแต่ว่าพอเราเปลี่ยนปุ๊บเป็นสีส้มสองอัน ซึ่งระดับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหมนะครับจากสีฟ้ากลายเป็นสีม่วงนะครับซึ่งเราก็จะมีโอกาสสร้างเป็นสีม่วงได้ ซึ่งตัวของ stack เนี่ยมันก็เยอะเห็นไหมนะครับอ่ะจากเมื่อกี้นะเรามี stack เท่าไหร่นะครับลองดูนะครับนี่อ่า stack ที่เราจะได้เนี่ยคือ สี่ถึงเจ็ด นะครับแล้วก็อัตรา def เนี่ยประมาณ สิบแปดถึงสามสิบเจ็ด ใช่ไหมพอเราเปลี่ยนเป็นสีส้ม สอง อันนะครับนี่ stack ที่เราจะได้นะครับก็จะเป็น เจ็ดถึงสิบสอง เลยนะครับแล้วก็อัตรา def เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ นะครับอ่าแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอีกนะครับถ้าเรามีเป็นสีม่วงนะครับหรือว่าเป็นสีส้มเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยก็จะดีมากนะครับอ่ะก็ถ้าผมเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับมายัดนะครับนี่สิ่งที่ผมจะได้เนี่ยคือเป็นคัมภีร์สีส้มนะครับซึ่งมันก็จะดีมากๆเลยนะครับอ่า stack ที่เราจะได้เนี่ยคือ สิบเอ็ดถึงสิบแปด เลยเห็นไหมแล้วก็อัตรา def ธาตุเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสองถึงหกสิบสอง นะครับหรือก็คือเรานะครับจำเป็นที่จะต้องเอาตัวของเม็ดธาตุนะครับที่มันเป็นระดับเดียวกันเอามาผสมนั่นเอง อย่าเอาตัวของเม็ดธาตุระดับสูงนะครับไปผสมเป็นระดับธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรามีอยู่เม็ดเดียวแต่ว่าเรามีชิ้นอื่นอยู่ที่มันเป็นสีเขียว แล้วพอเราเอาไปผสมเนี่ยนะครับมันก็จะได้เป็นระดับสีฟ้าหรือไม่ก็สีม่วงนะครับประมาณนั้นนะมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยนะครับผมจะมีโอกาสสร้างเป็นสีส้มได้นะครับ stack มันก็จะเยอะเห็นไหมเราต้องดูดีๆนะครับถ้าทุกคนเอาสีม่วงสามอันมาผสมกันปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เป็นคัมภีร์สีม่วงนะครับแบบนั้นมันจะชัวร์กว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะต้องบอกไว้ก่อนนะครับอย่างเช่นไอ้ตัวของคัมภีร์สีส้มเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าผมมีอยู่แค่สองอันไงถ้าอยากจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องหามาอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งถ้าผมตีเนี่ยโอกาสที่ผมจะได้เนี่ยนะครับมีโอกาสออกม่วงด้วยนะครับซึ่งม่วงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้อ่าถูกไหมนี่นะครับเป็นประมาณนี้ stack มันก็จะได้น้อยนะครับแต่ว่าถ้าผมอ่าโชคดีนะครับตีปุ๊บเนี่ยผมอาจจะได้เป็นตำราสีส้มเลยนะครับแล้วก็ไปลุ้นตัวของสล็อตเอานะครับว่าผมจะได้เป็นตัวของสล็อตอ่าธาตุลมไหมนะครับถ้าได้ก็สวยเลยนะครับแล้วก็ตัวของออฟเนี่ยมันก็ได้เยอะขึ้นด้วยนะถ้าเป็นตัวของอ่าคัมภีร์สีส้มนะครับเห็นไหมอ่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับซึ่งถ้ามันเป็นปกตินะครับอ่าเป็นสีม่วงแล้วกันสีม่วงเนี่ยมันก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะครับที่ค่อนข้างน้อยเห็นไหม ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอเป็นสีส้มปุ๊บเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมประมาณนี้นะครับก็ต้องเลือกดูดีๆนะครับเวลาที่เราสร้างนะใครที่มีระดับสูงนะครับให้เก็บไว้นะครับถ้ามีสีม่วงก็เก็บให้ครบสามอันไปเลยหรือว่าถ้าใครที่อยากจะเสี่ยงก็ใช้เป็นสองอันนะครับม่วงสองธรรมดาหนึ่งก็ได้หรือว่าสีฟ้าหนึ่งก็ได้นะครับมันก็จะมีโอกาสออกม่วงนะแบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้ชัวร์ๆเลยก็คือสีม่วงสามเม็ดนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะได้สีส้มชัวร์ๆเลยก็คืออ่าสีส้มสามเม็ดนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะได้ตัวของสีฟ้านะครับอ่ะก็ใช้สีฟ้าสามเม็ดนะครับก็จะติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสในการติดอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้ไหมนะครับไอ้คัมภีร์สีส้มเนี่ยนะครับก็ภาวนานะครับว่าให้ได้สีส้มแล้วก็ stack ไม่ขออะไรมากขอสิบแปดนะครับไม่รู้ว่าขอเยอะหรือเปล่านะอ่าโอเคนะครับมาเดี๋ยวกดสร้างให้ดูเลยนะครับไปฮึบใช้แล้วฮะอ่าได้เป็นสีส้มนะครับแล้วก็พลังป้องกันธาตุนะครับอยู่ที่สิบสามนั่นเองนะค่อนข้างจะต่ำนะครับแต่ว่าไม่ได้ต่ำสุดนะนะครับเพราะว่าต่ำสุดเนี่ยคือสิบเอ็ดแต่ว่าเราได้เป็นสีส้มนะครับทุกคนแล้วก็ผลึกเนี่ยโอ้โหเป็นธาตุแสงทั้งหมดเลยนะทำไมไม่เป็นธาตุลมเอออยากได้ธาตุลมมากนะครับเออธาตุลมไม่ออกนะครับก็อ่าไม่เป็นไรนะครับแล้วก็เป็น off damage ธาตุเพิ่มขึ้นทีนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้แล้วนะครับอ่ะสามารถเปลี่ยนเอาตัวของคัมภีร์สีส้มนะครับมายัดได้แล้วนะครับผมก็จะได้ป้องกันเยอะขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมทำการสลับให้ดูนะครับผมก็จะถอดตัวนี้ออกนะครับอ่ะถอดออกไปก่อนปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้เข้ามานะครับสีส้มอยู่ไหนว่ามันน่าจะซ้ำกันนะครับต้องเอาอีกตัวหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นตัวนี้นะครับปุ๊บอ่ะนี่นะครับสีส้มอ่าเราก็จะได้พลังป้องกันนะครับที่เยอะนะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะนี่นะครับเรียบร้อยทีนี้ป้องกันธาตุผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหกสิบสี่นะครับอ่ะก็ถือว่าลงชั้นสามได้ละนะครับน่าจะลงชั้นสามได้แล้วนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับเราต้องพยายามเก็บตัวของเม็ดธาตุที่มันเป็นระดับเดียวกันให้ได้นะครับอ่ะถ้าเป็นสีม่วงก็หาสีม่วงมาสามเม็ดถ้าเป็นสีส้มก็หาสีส้มมาสามเม็ดแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเสี่ยงก็สามารถใช้เป็นสองเม็ดแบบผมได้นะครับอ่ะก็จะได้พลังป้องกันธาตุที่เยอะนั่นเองนะครับอ่ะประมาณนี้อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวของการสร้างคัมภีร์นะครับแบบคุ้มค่านะประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงกันนะครับก็ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ